เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟโซโล่ครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นเซิร์ฟไหนดีนะตอนนี้เนี่ยไม่มีเซิร์ฟลงเลยครับโอเคไหนๆเราก็เข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ ขอฟาร์มเลยละกันครับอ่ะเรียบร้อย มันเอาว่ะ นี่ เปิดคลิปปุ๊บมาเลยว่ะเราก็ขอยิงให้ทุกคนได้ดูเลยครับป่ะอีกเม็ดหนึ่งปังเรียบร้อยนี่ล้มไปดิ อ้าวโอ้โหมีการชุบด้วยว่ะ ชุบแบบนี้ต้องมีของดีแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราก็จะลองดูครับว่าของดีมันจะคืออะไรปั๊บ อ่ะ โอ้โหลูกโม่มันชุบมาทำไมวะเนี่ย นี่ครับโอ้โหผมนึกว่าจะมีของดีนะที่ไหนได้ครับมีแค่ลูกโม่ โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะลองไปหาสปริงครับตอนนี้ผมก็ถึงเลเวล4เลยนะแต่ว่ายังไม่มีปืนกลมือไงนี่สปริงมาหายากครับเดี๋ยวผมก็ ขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับโอเคก็ฟาร์มกันเลย มาครับตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มมาเรียบร้อยครับซึ่งขากลับเนี่ยเราก็เจอคนนะผมจะตายเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ขอยิงครับปั๊บ โอ้โหโดนต้นไม้โอเคโดนไปเม็ดหนึ่ง เรียบร้อยครับร่วงไปเด้คือแถวนี้เนี่ยคนมันเยอะครับเราก็ขอยิงแล้วกันครับปั๊บแล้วก็กลับบ้านดีกว่า โอเคป่ะ คือแถวนี้ตอนที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยมันมี 3-4 ตัวเลยนะเดี๋ยวผมก็ขอกลับก่อนครับแน่เดี๋ยวเราจะตายไงตอนนี้ผมก็อุตส่าห์ไปฟาร์มได้สปริงมาครับ เดี๋ยวผมก็ขอกลับแล้วก็ไป craft ปืนกลมือครับทุกคน เราก็น่าจะรอดเลยนะ ไป แม่ดูครับโอ้โหเรากลับดีนะที่ผมกลับก่อนไม่งั้นถ้าผมตายแน่พวกมันก็ยิงกันอยู่นะ โอเคไปครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วก็ไป craft ปืนกลมือแล้วก็ไปยิงอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับทุกคนแม่บอกเลยครับว่าถ้าปืนลูกโม่เนี่ยเราไม่รอดแน่นอนนะพวกนี้มันก็จะมีเป็นปืนกลมือแล้ว มาแต่นี้เนี่ยเราก็กลับบ้านไปเลยครับซึ่งผมก็ craft ปืนกลมือมาเรียบร้อยครับเราก็พร้อมที่จะไปบวกนั่นเอง โอเค มาเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยครับบ้านผมก็อยู่แถวเมืองล่างเลยครับแถวนี้นะไม่รู้ว่าจะมีคนเปล่าเนี่ยแต่ว่าเซิร์ฟนี้มันคน on เยอะอยู่ไงเวลานี้เนี่ย เราก็ไปไหนก็เจอแต่คนครับมาที่ผมก็ฟาร์มไม้ด้วย นี่ผมจะทำเป็นโล่ไงแน่สร้างฐานครับ โอเค แน่ประมาณนี้ครับลูกกระสุนมันก็ craft อยู่เลยเนี่ยพา200กว่านัดเลยครับ ป่ะไม่รู้ว่าจะเจอคนเปล่านะเราก็ เดินหาไปเรื่อยๆแน่ ผมว่าต้องมีคนน่ะแถวนี้เนี่ย พวกบัตรฟ้าพวกนี้ผมก็ยังไม่มีนะไม่งั้นผมก็จะไปเปิดให้ดูไงทุกคน โอเคเราก็ขอไปหายิงคนละกัน มีคนว่า ตัวเปล่าเปล่าวะ นี่ครับมันเดินมาเลยครับนี่มีการย่องมาเราก็ไปยิงเลยครับ โอเคเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งก็ร่วงไปดิ มา นี่ ปั๊บ โอ้โหตัวเปล่าครับมา เราก็ไม่มีพวกบัตรเขียวพวกนี้ไงผมก็จะไปเปิดห้องบัตรให้ดูด้วยนะ มาครับตอนนี้มันก็เราก็เห็นคนนะไม่รู้ว่ามันจะมีปืนเปล่า เดี๋ยวเราก็จะลองดูครับเนี่ยผมก็จะไปบวก โอเคเราก็เดินแบบว่าจนเช้าเลยเนี่ยยังไม่เจอคนเลยครับทุกคนเพิ่งจะมาเจอเนี่ย แบบนี้ปืนแน่นอนน่าจะเป็นปืนกลมือนะเพราะว่าเหมือนกับมันจับไงแล้วก็มันยกด้วยน่าจะเป็นปืนกลมือครับ ใช่ปะ ใช่เลยเดี๋ยวเราก็จะไปจัดให้ดูครับปั๊บ แม่มันแอบแบบว่าหลังนี่ว่ะ มาก็ โอเคเข้าหัวเป็น2โอ้โห2-3เม็ดเลยครับโอเคเราก็ดันไปครับผมว่าตัวนี้ตายแน่นอน มา เอาโดดมาแบบนี้คือจบเลยครับ โอเค มาเราก็ยิงไปเลยนะไม่ต้องรีรอ นี่เราก็จะได้เป็นแบบว่าปืนกลมือมาอีกกระบอกหนึ่งนี่เราก็มีมา2กระบอกนะครับ โอเค ป่ะเราก็จะไปหายิงคนต่อแล้วกันครับแถวนี้มันก็ คนน่าจะเยอะอยู่เนี่ยมันก็จะมีพวกที่แบบว่ามาฟาร์มไงแม่มันจะแบบว่าหาสปริงครับสปริงมันหายากเกินโอเคเราก็ไปหาคนต่อแล้วกันครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็เหมือนกับเห็นคนนะเมื่อกี้เนี่ยมันก็ ฟาร์มอยู่นะ ใช่เลยครับมันฟาร์มจริงด้วยผมนึกว่าจะเป็นบอทนะโอเคเราก็ตามมันไปดีกว่าแล้วก็จะเอาลูกโม่เนี่ยยิงไปเลยครับนี่ โอเคไปครับเมื่อกี้ตอนที่ผมแบบว่าพากลมือไปเนี่ยเราตายครับทุกคนเราโดนลุมว่ะโอ้โหมันมีแบบว่าคนมาต่อเนื่องไงเราก็ตายไปนั่นเองโอเคตอนนี้เราก็ยิงมันล้มไปเลยครับเฮ้ยมันชุบอ่ะ นี่ชุบมาเหรออีกเม็ดหนึ่ง ปั๊บนี่ล่วงไปดิ นี่ครับเซิร์ฟนี้เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟโซโล่ก็จริงครับแต่ว่ามันจะมีพวกที่แบบว่ามันเล่นแบบเล่นคู่ไงมันจะเชิญเพื่อนมันมาแล้วก็มาเล่นครับโอ้โหโคตรปั่นเลยนะเราก็ตายมันนั่นเองครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ฟาร์มใหม่นะ เดี๋ยวผมก็น่าจะได้เป็นพวกสปริงพวกนี้ครับนี่ไงได้อะไหล่มาด้วย โอเคไปครับเดี๋ยวเราก็ จะหาคนเรื่อยๆแล้วกันครับหวังว่าเราจะเจอของดีๆนะเนี่ยตอนนี้ผมก็มีสปริงอยู่อันหนึ่ง เราก็ขาดอีกอันครับผมก็จะ craft ปืนกลมือมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับแล้วก็ ไปบวกให้ดูนะโอ้โหเมื่อกี้นี่ fail นะครับโดนลุมนะโอเคไปครับ มาแล้วตอนนี้เราก็ฟาร์มได้สปริงมาเรียบร้อยครับซึ่งผมก็ขอกลับบ้านก่อนครับเนี่ยนี่ก็เป็นบ้านผมนะ เป็นไง โอ้โหบ้านผมก็ไม่ได้ใหญ่ครับเราก็สร้างมาเล็กๆเลย นี่เราก็ได้สปริงมา2เดี๋ยวผมก็จะ craft เป็นปืนกลมือแล้วก็ไปบวกให้ดูเลยครับ แม่ดูอะไรดิโอ้โห800กว่าเราไปฟาร์มเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็บวกกับยิงคนด้วยเลยนะมันก็เลยแบบว่าได้เยอะขึ้น โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็จะ craft ปืนกลมือแล้วกันครับบอกเลยครับว่าถ้าเรามีปืนลูกโม่เนี่ยไม่รอดแน่นอนครับเซิร์ฟนี้เนี่ย ดูลูกโม่ในตัวดิโอ้โห5กระบอกเลยครับอย่างเยอะ โอเค มาตอนนี้ผมก็คราฟมาเลยครับเป็นปืนกลมือนะแล้วก็ขอเก็บไปเลยลูกโม่ แล้วก็ติดตัวสักกระบอกหนึ่งก็พอครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ได้ปืนกลมือมาแล้วเดี๋ยวผมก็ไปหายิงคนต่อแล้วกันครับแต่นี้เราก็ต้องแบบว่าหาของดีๆใช้ มาครับตอนนี้เราก็เห็นคนฟาร์มเลยครับซึ่งผมก็เอาปืนกลมือนี่แหละแล้วก็มาออกฟาร์มครับ นี่ บอกเลยครับว่าเรายิงตัวนี้ได้ผมว่าผมน่าจะรวยนะผมว่าดูน้ำฟาร์มถังอยู่ไงแต่อะไรมันน่าจะเยอะครับ เชียป่ะแล้วก็เอาตอนนี้มันมีแบบว่าคนยิงปืนกลมือครับมันก็กำลังยิงอยู่นั่นเองครับ ผมก็ขอไปฟาร์มไม้ก่อน นี่เราก็จะทำเป็นโล่ไงโอเคป่ะ นี่มันยิงล้มไปเลยว่ะเดี๋ยวเราก็จัดเลยแล้วกันครับปั๊บ โอเคยิงไปเลยครับ โอ้ยโดนผมว่าน่าจะเจ็บเลยนะโดนไป 2-3 เม็ดครับโอเค แม่โอ้โหสาหัสแน่นอนครับตัวนี้เนี่ย โอเคโดนอยู่ครับโอ้โหตอนนี้มันก็แอบอยู่หลังหินครับ โอเคปะ เอ้ยข้างหลังนั้นมันมีตัวว่ะทุกคนเห็นปะ นี่โอ้โหอ่ะเราก็ยิงตัวนี้ก่อน ปั๊บปั๊บ ล้มไปดิแล้วก็ ขอไปจัดการตัวนี้ครับอ่ะขอซ้ำตัวนี้ก่อนผมว่ามันจะชุบนะ โอเคมาดิ นี่มันมีตัวมีแบบว่ามีปืนด้วยวะ ไม่น่ามีนะทุกคนโอเคแล้วก็เก็บมาก่อน ปั๊บโหระเบิดถังเนี่ยบัตรฟ้ามาด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราก็ขอไปจัดตัวนี้ครับ เฮ้ย โอ้โหดูดิมันหลบหนีว่ะทุกคนเลยก็ไปสร้างแบบว่าสร้างบล็อกเลยครับมันก็น่าจะแอบนะ ไปครับเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องเล่นกับมันดีกว่าแล้วก็ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่งแล้วก็โดนตัวเมื่อกี้ยิงลดแบบประมาณเท่าไหร่วะ20นะ โอเคก็ปั๊มยาแป๊บหนึ่งครับ นี่หวังว่าแถวนี้ไม่น่ามีคนนะ นี่เราก็จะได้เป็นปืนกลมือมา2กระบอกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองไปดูแถวแบบว่าแถวถ้ำนะแถวถ้ำนี่มันเป็นแบบว่าบัตรฟ้าหรือว่าบัตรม่วงวะไม่รู้นะเราก็ลองเดินดูก่อนแล้วกันครับ นี่ นี่เป็นศพที่มันยิงเมื่อกี้นะ ปั๊บมีผ้าพันแผล แล้วก็อะไรบ้างวะเนี่ย ปั๊บ อะไหล่900นี่มีสปริงด้วยครับดีเยี่ยมเลย โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะลองไปเดินที่ถ้ำครับอยู่ดูว่ามันจะเป็นห้องม่วงหรือว่าเป็นห้องฟ้านะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับก็ลองไปดูก่อนแล้วกันครับเนี่ยทีนี้เราก็ได้บัตรมาเลยไงก็ลองไปเปิดดูครับ ตอนนี้เราก็มาถ้ำเรียบร้อยครับซึ่งผมก็ขอไปเปิดแบบรวดเร็วนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ได้ยินแบบว่ามีเสียงยิงนะไม่รู้ว่าเป็นใครยิงครับทุกคน ตอนนี้เราก็เห็นเลยครับนี่ผมว่านี่จะเป็นคนนี้ครับที่ยิงนะ เดี๋ยวผมก็จะล่อมันกับปืนลูกโม่แล้วกันครับนี่ โอเคโอ้โหโดนไปด้วยครับเม็ดหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะล่อให้มันแบบว่ามาใกล้ใกล้ๆผมนะ นี่เราจะหลอกมันว่าเรามีลูกโม่ โอเคก็รอมันเข้าแบบว่าใกล้ๆเดี๋ยวผมก็จะดันเข้าไปเลยครับ ปั๊บ ยิงไปเลยโอ้โหติดหินว่ะ โอเค มาเราก็ยิงไปเลยครับ ปั๊บไม่โอ้โหโดนไปด้วยว่ะมาเราก็ดันเลยแล้วกันครับแต่นี้มันก็เริ่มมาแล้วไปกันเลยปั๊บเรียบร้อยแม่เป็นไงล่ะเจอสเต็ปแบบว่า หลอกโจรแต่ทีนี้ผมก็เอาลูกโม่ไงมันนึกว่าผมมีลูกโม่
I'm on your side.
โอเคที่ไหนได้เราก็มีกลมืออยู่ในตัวนั่นเอง แม่ได้กางเกงเหล็กมาด้วยว่ะทุกคน ดีเยี่ยมเลยครับเราก็กดใช้มาเลยนะเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ โอเค เราก็ขอไปเปิดบัตรดูครับ ผมว่าถ้ำล่างเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบว่าบัตรม่วงนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้ำบนก็จะเป็นบัตรฟ้านะโอเคเดี๋ยวเราก็ลองไปดูครับ แน่กลมือบอกว่าโอ้โห3กระบอกเลยอย่างเยอะครับเราก็พามากระบอกเดียวเองเมื่อกี้เนี่ยไป ตอนนี้มันมีแบบว่าคนดักผมอยู่หน้าถ้ำครับไม่รู้ว่ามันมีปืนเปล่านะ โอเค มาผมก็จะมาเปิดบัตรที่ไหนได้มันเป็นห้องม่วงครับนี่ว่าแล้วมันต้องเป็นห้องม่วงโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเปิดนะอันนี้เราก็ขอขึ้นครับปั๊บ ปั๊บโอ้โหอันนี้เป็นมีดครับโอเคเราก็ยิงไปเลย นึกว่ามันจะมีปืน มาไม่น่ามีคนแล้วนะแถวนี้เนี่ย ป่ะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งครับตัวแบบนี้น่าจะมีแบบไม่ค่อยมีของนะ แล้วก็ขอไปจุกแล้วก็ปั๊มยาแป๊บหนึ่งเฮ้โดนมันฟันแบบว่าฟันไปทีหนึ่งนะ ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีคนมาต่อหรือเปล่านะ โอเค นี่เอ้ามันชุบมาทุกคน
Nice.
นี่บอกเลยครับว่าเสียชุบฟรีแล้ว
Want to go scavenging together?
มี แค่มีดแล้วก็มาชุบทำไมวะ โอเคก็ยิงไปเลยครับปั๊บเนี่ยเรียบร้อย ไปครับทุกคนเราก็ตามนี้นะเราก็จะมาเปิดห้องฟ้าครับแต่ว่าที่ไหนได้มันเป็นห้องม่วงตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไรครับเราก็กลับบ้านไป ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เรียนระเบิดถังมาเลยครับเดี๋ยวเราก็จะไปจัดบ้านที่ทุกคนได้ดูเลย เราก็เผาแร่ไปครับเนี่ยเดี๋ยวผมคราฟระเบิดเสร็จเนี่ยผมก็จะไปหาบ้านที่มันแบบว่าเผาของอยู่นะเราก็จะไปเอาแร่มันมานั่นเองครับแล้วก็จะไปต่อเติมกับบ้านใหญ่นะ นี่ผมก็จะไปเลดบ้านใหญ่ให้ดูไม่ได้ไงเพราะว่าดินปืนก็ยังน้อยอยู่เลยครับนี่มีประมาณ 200-300 เองครับ โอเคนี่ผมก็จะคราฟมาระเบิดน้ำมันเนี่ยสักประมาณ10ลูกครับแล้วก็ไปหาบ้านหินที่แบบว่ามันเผาของอยู่เนี่ยแล้วก็ไปเรดให้ดูเลยนะโอเคไม่รู้ว่าจะเจอแบบบ้านหินเปล่า นี่ ประมาณนี้เลยครับเราก็คราฟดินปืนอยู่ได้ประมาณ300กว่านะน่าจะได้อยู่ครับ โอเคเอาเป็นว่าที่ผมก็จะตัดคลิปอีกทีตอนที่ผมคราฟระเบิดเสร็จแล้วกันครับทุกคน ตอนนี้เราก็คราฟระเบิดมาเรียบร้อยครับ ซึ่งผมก็กำลังหาบ้านนะเนี่ย เจอบ้านหลังนี้ว่ะก็เป็นบ้านไม้นะ แต่ว่าประตูมันก็เป็นประตูเหล็กด้วยไง ผมก็ยังไม่ raid ดีกว่านะ เราก็ขอไปดูบ้านหินอันนี้ อันนี้มันก็เป็นประตูหินด้วยครับ เดี๋ยวเราก็จะลองดูครับว่าบ้านมันนี่เผาของหรือเปล่า ถ้ามันเผาของผมก็สามารถ raid ได้นะ แล้วก็ต้องการแค่แร่ของมันครับ โอเค ผมว่าบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะ raid ไม่ยากนะ มาก็ลองส่องดูนะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เผาของอยู่ครับ เห็นปะแน่ มันก็จะมีเสียงว่ามันเผาของ โอเค มาครับ เดี๋ยวเราก็ raid เลยแล้วกันครับ เนี่ย มันก็ต้องมีแร่แน่นอนครับบ้านนี้เนี่ย แล้วก็แปะไปเลย ประตูหินก็3ลูกนะ โอเค ก็จัดไปเลยครับ แม่บอกเลยครับว่าถ้าเป็นบ้านหินแบบนี้เนี่ยนิ่มๆเลย โอเค ก็มาอีกประตูหนึ่งครับ มาผมว่าน่าจะเข้าแบบว่าห้องเตาได้เลยนะ โอเค หวังว่าไม่มีใครแบบว่ามาเสือกกับเราด้วย นี่ โอ้โห ดูครับหลายเตาเลยครับ นี่ ตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็นตรงนี้มันมีประตูอ่ะ แล้วก็มันล็อกด้วยนะ มาเราก็ไม่ต้องสนใจแบบว่าของอย่างอื่นนะ ตอนนี้ผมก็ต้องการแค่แร่ นี่ดูดิ ได้ของดีอยู่ โอเค ก็อันนี้เนี่ย ไม่มีว่ะ โอเค ปั๊บ นี่อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นฐานครับ ก็ดีอยู่นะ โอ้ย ดูครับ เป็นกำมะถันก็1,000 กว่าเลยนะ โอเค นี่ก็เป็นเหล็กครับ1,000 กว่า เราก็สามารถไปคราฟระเบิดแล้วก็ไปเรดบ้านต่อนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราก็แน่ดูดิ ของยังเหลือเลยครับ ที่ผมก็ขอเอาแล้วกันครับ แร่มันเนี่ย แล้วก็กลับไปเผาบ้านเรานะ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปฟาร์มนะทุกคน โอเค ผมว่าข้างในนี่จะเป็นห้องบิวอ่ะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มาเอาแค่แร่ครับ โอเค ได้อยู่ มาก็กลับบ้านไปครับ ผมก็ได้เอาแร่มาเลยครับ นี่ก็ตามนี้บ้านนี้เนี่ย ผมก็มาเจาะเล่นๆนะ มาเอาแค่แร่ของมันครับ โอเค ได้อยู่นะ เนี่ยตรงนี้บ้านนี้อยากจัดทุกคนก็เป็นบ้านไม้นะ แต่ว่าประตูมันก็เป็นประตูเหล็กด้วยไง ผมว่านี่เป็นบล็อกระเบิดนะ ก็กลับบ้านไปก่อนครับ มาครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ครับระเบิดมาเลยครับ ก็ประมาณ 15 ลูกนะ ผมก็จะลองจัดบ้านนี้ครับ ซึ่งมันก็เผาของอยู่นะ เราก็จะลองดูครับ แน่เดี๋ยวผมก็ขอไปฟาร์มไม้แป๊บหนึ่ง เราก็จะลองปีนดูครับว่าหลังคาของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ถ้ามันเป็นหลังคาหินเนี่ยผมก็จะเรทให้ดูเลยครับ โอเค แต่ว่าประตูหน้าบ้านมันก็เป็นประตูเหล็กด้วยนะ แน่น่าจะได้เลยครับ โอเคป่ะ เราก็จะสร้างดูครับว่ามันเป็นหลังคาหินหรือเปล่า ปั๊บ แน่วางไปเลย โอเค นี่ครับ หลังคาหินครับทุกคนเห็นปะ นี่ผมก็สามารถแบบว่าเจาะได้เลยครับนี่ผมก็จะเจาะตรงกลางเลยแล้วกันครับเนี่ยก่อนที่เราแบบว่าจะปีนขึ้นเนี่ยผมก็ต้องไปเจาะอันนี้ก่อนครับเนี่ยเราก็จะทำที่การปีนของมันเนี่ยเราก็ต้องเรทก่อนครับ แต่ว่าระเบิดของผมก็อยู่ที่ประมาณ15ลูกครับผมว่าไม่น่าพอว่ะ โอ้โหนี่ผมก็ต้องไปครับแบบว่ากลับไปครับใหม่นะ โอเคเราก็ขอจัดก่อน ปั๊บนี่น่าจะพังนะครับเนี่ยเรียบร้อยตอนนี้ระเบิดผมก็เหลือที่ประมาณ5ลูกครับบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆนี้นี่เองนะเดี๋ยวเราก็ขอไปกลับบ้านก่อนเลยก็ครับระเบิดนะเนี่ยแล้วก็มาจัดต่อนั่นเองโอเคกลับก่อนครับ มาแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็คราฟระเบิดมาเรียบร้อยครับซึ่งผมก็ พามาประมาณ20ลูกนะผมว่าน่าจะได้นะ โอเคเพราะว่าหลังคาเนี่ยมันก็อยู่ที่10ลูกครับ โอเคก็ปีนขึ้นไปเลย เนี่ย บอกเลยครับว่าถ้าเป็นหลังคาแบบนี้เนี่ยนิ่มๆเลยเฮ้ยตรงนี้มันมีควันว่ะแสดงว่ามันก็เผาของอยู่ตรงนี้ดิไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็จะลองเจาะชั้นกลางเลยครับ โอเคก็แปะไปครับ นี่ โอเคหวังว่าไม่มีใครมานะ นี่น่าจะได้อยู่ครับ พังแล้วโหยมันก็สร้างหลังคาแบบนี้ว่ะก็เป็นหลังคา2ชั้นนะ โอ้โหผมก็ต้องเจาะต่อนั่นเองครับไม่เป็นไรนะ ดีครับที่เราพาระเบิดมา20ลูกเนี่ยเพราะว่ามันแปะหลังคาได้แบบ2อันเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้มันก็มีบิวด้วยนะ นี่ประตูมันก็ไม่ใส่รหัสล็อกด้วยว่ะทุกคนเราก็สามารถเข้าไปได้เลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นของในบิวมันครับเหล็กก็น้อย โอเคเดี๋ยวผมก็ขอดูของในกล่องครับ ปั๊บนี่มีถ่าน100กว่าโอ้โห โอเคบ้านนี้จะเกลือเปล่าวะเนี่ย นี่เหล็กไฮ แล้วก็สปริง2ดีอยู่ครับทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะลองดูของในเตาครับ แน่ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านนี้นะเราก็แค่มาเอาแร่บ้านมันครับเป็นไรนะ โอเคนี่ 3,000 กว่า บอกครับว่าคุ้มอยู่แน่ โอเค มาเฮ้ยเหมือนกับเสียงคนมาว่ะใช่ป่ะวะ แน่เหล็ก 3,000 ครับทุกคน ปั๊บโอ้โห 6,000 แล้ว แน่ มีกำมะถันด้วยครับ โอ้โหบอกเลยครับว่าบ้านนี้เนี่ยโคตรแบบว่าโคตรคุ้มเลยนะ โอเคเราก็ใช้ระเบิดน้ำมันไปเท่าไหร่วะ ก็ประมาณ30ลูกเปล่าวะน่าจะเป็น30ลูกนะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ได้พวกกำมะถันพวกนี้มานะผมก็สามารถกลับไปคับระเบิดได้นะทุกคน นี่ตามนี้เลยก็คุ้มอยู่นะ โอเคก็เก็บมาครับเนี่ยดูดิ โอเคประมาณนี้ครับบ้านนี้ครับเราก็มาเอาแร่ของมันนะผมว่ามันก็น่าจะมีชั้นของต่อว่ะก็ไม่เป็นไรนะ ผมครับระเบิดมาน้อยด้วยไงก็พามาแค่20ลูกครับไม่รู้ว่ามันจะทำเป็นหลังคา2ชั้นไง ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เอามาแค่นี้ก็พอครับดูดิของอย่างเยอะ นี่เหล็กก็ได้มาประมาณ10,000นะทุกคน โอเคก็กลับบ้านเราไปนะ ปั๊บโดดไปเลยแล้วก็ต้องโดดโดยว่าโดดขึ้นบนเบียวนะแล้วก็ไปสร้างบันไดแล้วก็น่าจะปีนขึ้นได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านนี้นะ แล้วก็มาขโมยแบบว่าขโมยแร่บ้านมัน นี่ก็กลับขึ้นไปก่อน นี่ฟ้าบ แล้วก็แปะบันไดแม่แค่นี้เราก็ขึ้นได้มาแล้ว เนี่ยที่จริงผมก็อยากจัดบิวมันว่ะแต่ว่าระเบิดเราไม่พอไงผมก็ขี้เกียจมาเลยด้วยเนี่ย โอเคก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้นะสำหรับบ้านนี้ครับแล้วก็ได้แร่มันมาก็พอใจเลยครับก็เหล็กได้มาเป็นหมื่นเลย เดี๋ยวผมเอาเหล็กพวกนี้เข้าไปอัพบ้านผมดีกว่านะนี่มันก็ได้เหล็กคามาด้วยเนี่ยเราก็ขอกลับไปอัพบ้านแล้วกันครับ ตอนนี้เนี่ย airdrop มันตกว่ะทุกคนมันก็ตกที่ airport นะโอ้โหมันไกลด้วยครับขี้เกียจไปว่ะสมมติว่ามันเป็นที่ค่ายโจรพวกนี้มันก็ใกล้บ้านเราไงนี่ airport เลยโอ้โหโคตรไกลเฮ้ยเอาใครยิงมาวะเนี่ย โอ้โหก็จับไปเลยกันครับเนี่ยโดนเข้าไปหัวดิ นี่ล้มล้ม นี่ครับเล่นเราตอนที่เผลอ โอเคเอามันชุบว่ะมันชุบแบบนี้เราก็ขอจัดต่อแล้วกันครับโอ้โหลูกหมด แน่ลูกโม่ก็เอาได้เว้ย โอเคเอ้าเฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ยมาเราก็ขอ reload แป๊บนึงครับ มา นี่บอกเลยครับว่าของผมตอนนี้เนี่ยคือเต็มตัวครับก็ถ้าตายนี่คือจบเลยนะ มาไม่เป็นไรครับเราก็ขอบวกก่อน โอเคมาอยู่ไหนวะเนี่ยปั๊บโอ้ยแหลกว่ะ ครับเรียบร้อยเป็นไงล่ะเล่นตอนที่เผลอ โอเคก็เอาระเบิดถังมาครับก็15ลูกโอ้โหดูเหล็กครับโอ้โหของอย่างเยอะอิ่มเลยครับทุกคน แน่โอเคเราก็ขอกลับบ้านก่อนว่ะผมว่าบ้านมันเนี่ยก็ต้องอยู่แถวนี้นะ แน่ระเบิดถังมา15ลูกครับบอกเลยครับว่าอิ่มแน่นอน โอเค แน่ โอ้โหเราก็กำลังแบบว่าเดินกลับบ้านอย่างเพลินๆนะมันก็มายิงหลอยหลังเราไง มาครับบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆนี้เองนะเราก็ขอกลับก่อนแล้วกันครับ มาตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วผมก็บ้านผมก็ตอนนี้มันเป็นหินเองนะไม่ใช่หินเนี่ยก็เป็นเหล็กนะเดี๋ยวเราก็จะอัพมันให้เป็นไฮแล้วกันครับมันก็จะได้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองเนี่ยดูแร่ดิในบ้านผมเนี่ยโคตรเยอะ โอเคเราก็สามารถคราฟของพวกนี้ได้นะ มาครับเดี๋ยวเราก็ไปเผาแร่แล้วกันครับดูดิโอ้โหเหล็กเป็นหมื่นครับทุกคน มาอะไรก็มีประมาณ600กว่าเดี๋ยวผมก็ไปเรียนกางเกงดีกว่านะตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เรียนนะกางเกงเนี่ย โอเคก็เผาไปครับพวกนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็รวยเลยครับแร่จากที่ผมไปตามหามาเนี่ยเราก็ได้มาเป็นหมื่นเลย โอเคบอกเลยครับว่าโคตรคุ้มเลยวันนี้เนี่ย มาก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่เผาไปครับ นี่ โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟโซโล่ครับซึ่งผมก็มาเล่นให้ดูนะนี่ก็เป็นวันหนึ่งครับเนี่ยวันแรกเลยที่เราเพิ่งมาเล่นเนี่ยก็ได้ของแค่นี้ก็ถือว่าโคตรรวยเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปการเล่นแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนก็ไม่รู้ว่าผมจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ต่อเปล่านะก็รอติดตามดูก่อนแล้วกันครับโอเค bye ครับ